ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ความสำคัญและการรักษาพระไตรปิฎก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดห้า การสังคายนาครั้งที่สี่ในศาสนาพุทธ การรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ตอนพระพุทธศาสนาในศรีลังกา สืบเนื่องจากการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่สามในอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ และได้ส่งพระเถระผู้รอบรู้แตกฉานในพระวินัยไปเผยแพร่ พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆ รวมเก้าสาย สายที่เก้ามายังเกาะของชาวสิงหล ประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน โดยการนำของพระมหินทเถระผู้เป็นโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราช สมัยเป็นฆราวาส ในรัชสมัยของพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ กษัตริย์ของลังกา และเป็นพระสหายของพระเจ้าอโศกมหาราช แต่ทั้งสองพระองค์ยังไม่เคยพบกัน พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อุทิศมหาเมฆวันอุทยานเป็นวัด เรียกว่า วัดมหาวิหาร ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ พระมหินทเถระได้นำพระไตรปิฎกและอรรถกถามาเผยแพร่ นำเอาอารยธรรม ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม มาสู่ชาวลังกา และปลูกฝังวัฒนธรรมของชาวลังกา พระนางอนุลาเทวี มเหสี และสตรีบริวารจำนวนมาก ปรารถนาจะอุปสมบท พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ จึงทรง ทรงส่งคณะทูตไปสู่ราชสำนักของพระเจ้าอโศก ทูลทูลขอ พระสังฆมิตราเถรี ผู้เป็นราชธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช สมัยเป็นฆราวาส พร้อม กิ่งพระศรีมหาโพธิ์มาสู่ลังกาทวีป และพระนาง สังฆมิตราเถรี เป็นอุปัชฌาย์บรรพชา อุปสมบทแก่สตรีชาวลังกา ได้ตั้งคณะภิกษุณีขึ้นในลังกา พระมหินทเถระแสดงธรรม เปตวัตถุ วิมานวัตถุ สัจจะสังยุตโปรดพระราชาและชาวเกาะสตรีในวังห้าร้อยที่มีพระนางอนุลาเป็นประมุขได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และแสดงอสิวิโสปมสูตร มีผู้บรรลุพระโสดาบันหนึ่งพันคน มีผู้บรรลุธรรม สองพันห้าร้อย คน พระราชาถวายพระราชอุทยานนันทวันเป็นอารามแห่งแรกบนเกาะลังกา ชื่อว่าติสมหารามราชมหาวิหาร พระเถระ แสดงธรรมที่อุทยานนี้เป็นเวลาเจ็ดวัน มีผู้บรรลุธรรม แปดพันห้าร้อย คน ตั้งแต่นั้นมาอุทยานนันทวันก็ได้ชื่อว่าโชติวัน เพราะว่า เป็นสถานที่พระศาสนาปรากฏความรุ่งเรืองขึ้น นอกจากนี้อำมาตย์ชื่อว่าอริฏฐะกับพี่ชายและน้องชายรวมกันห้าสิบห้าคนได้ออกบวชและบรรลุเป็นพระอรหันต์ทำให้ราชตระกูลประกอบด้วยเจ้าพี่เจ้าน้องสิบองค์เกิดความเลื่อมใสในเวลานั้น ได้มีพระอรหันต์หกสิบสองรูปเข้าจำพรรษาแรกที่เจติยบรรพต การสังคายนาครั้งที่สี่เมื่อพ.ศ. สองร้อยสามสิบแปด หลังจากพระ มหินทเถระและคณะออกไปเผยแพร่พุทธศาสนาในลังกาทวีปประมาณสามปี มูลเหตุพระมหินทเถระประสงค์จะให้พระพุทธศาสนาได้หยั่งรากอย่างมั่นคงในลังกาทวีปเป็นการวางรากฐานให้ พระสงฆ์ชาวลังกาท่องจำพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าตามระบบการศึกษาพระปริยัติธรรมในเวลานั้น สถานที่เจดีย์ถูปาราม เมืองอนุราธปุระในลังกาทวีป องค์อุปถัมภ์พระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ กษัตริย์แห่งลังกาทวีป การจัดการพระสงฆ์หกหมื่นแปดพันรูป มีพระมหินทเถระเป็นประธานและเป็นผู้ซักถาม พระอริฏฐเถระเป็นผู้ตอบข้อซักถามพระธรรมวินัย โดยมีพระเถระรูปอื่นๆเป็นผู้สวดทบทวนพระธรรมวินัย มีพระสงฆ์ผู้เป็นองค์พระอรหันต์เข้าประชุมเป็นจำนวน สามสิบแปด รูป และพระเถระผู้จดจำพระไตรปิฎกอีก เก้าร้อยหกสิบสอง รูป ระยะเวลา สิบ เดือนจึงสำเร็จ ความรู้เพิ่มเติม พระสังฆมิตรานามเดิม อายาปารี เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอโศกมหาราช พระนางสังฆมิตราและพระมหินทพระเชษฐาเป็นสมทูตมายังศรีลังกาก่อน เพื่อมาเผยแพร่พระพุทธศาสนา พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะกษัตริย์แห่งอนุราธปุระ อาราธนาพระสังฆมิตราเพื่อมาบรรพชาอุปสมบทแก่พระนางอนุราเทวีมเหสีและสตรีบริวาร สตรีชาวลังกา พระนางสังฆมิตราและพระภิกษุณีจำนวนหนึ่งได้ตั้งภิกษุณีสงฆ์ขึ้นในลังกาหรือ เมเหนี สาสนา เป็นผู้นำต้นอ่อนของต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็น มาจากอินเดียมาปลูกในอนุราธปุระ มีการเฉลิมฉลองในอนุราธปุระทุกวันเดือนเพ็ญของเดือนธันวา ในชื่อว่า อุทุวปะโปยะ หรืออุโบสถโปยะ และเป็นวันสังฆมิตราในศรีลังกา สวัสดีค่ะ